สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยค่ะ วันนี้โอเลือกเข้าพักที่โฮมสเตย์โมเมนต์ at ริมโขงนะคะ เป็นโฮมสเตย์สองชั้นนะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยไม้ อันนี้เราเข้ามาภายในห้องพักนะคะ สิ่งแรกที่โอชอบมากๆเลยคือมีไดร์เป่าผมให้เราด้วย สาวๆเนี่ยน่าจะชอบนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีตู้เย็น ทีวี ไม้แขวนเสื้อ ชากาแฟ น้ำดื่ม แล้วก็โซฟาไว้นั่งเล่นดูวิวแม่น้ำโขง เตียงที่นี่นะคะ ตอนแรกโอนึกว่าจะเล็กนะคะ ค่อนข้างใหญ่ค่ะ คือเตียงสามารถนอนได้พ่อแม่ลูกสี่คนสบายๆเลยค่ะ ภายในเขาตกแต่งได้แบบสวยน่ารักแล้วก็กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆมาดูโซฟาละกัน อันนี้เป็นจุดที่เราสามารถนั่งชิลๆดูแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวห้องน้ำ ห้องน้ำที่เนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีครีมอาบน้ำ ครีมสระผม แล้วก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นวิวแม่น้ำโขงที่โอถ่ายจากห้องพักนะคะ ห้องพักโออ่ะจะอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวตรงนี้ที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวโอจะพามาดูด้านล่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ภายในโฮมสเตย์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคลีนดูสะอาดตามากๆเลยค่ะเพื่อนแล้วมันละมุนด้วยด้วยสีของไม้หรือเปล่าด้วยนะโอก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นอาหารเช้าก็จะเป็นซาลาเปาขนมปังผลไม้ชากาแฟที่นี่เขามีให้บริการนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะที่อูรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เผื่อเป็นเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือกำลังตัดสินใจหาที่พักที่เชียงคานอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านปูนทั้งหลังนะ ก็จะดีสำหรับครอบครัวโอตรงที่ว่าโอมีครอบครัวเล็ก ก็จะช่วยเก็บเสียงน้องๆได้นะคะ ไม่รบกวนแขกที่มาพักห้องอื่นๆเขา หรือถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดต่อสอบถามทางโฮมสเตย์ได้เลย ที่นี่มีช่องทางติดต่อ Facebook ของทางโฮมสเตย์ก็มีนะคะ ก็แล้วก็มีเบอร์ติดต่อ ถ้าใครสนใจอาจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือดูรีวิวก่อนก็ได้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ